สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเหรียญโปรยทานริบบิ้นนะคะ วันนี้เราพับเป็นรูปดอกมะลิสวยๆอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหน้า นะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นสองสี จะเป็นสีเขียวกับสีขาวนะคะ เป็นริบบิ้นเอ่อริบบิ้นตาระฆังนะคะ เบอร์สองนะคะ สีขาวนะคะ เราจะตัดออกทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนะคะ ทั้งหมดสี่เส้น แต่ละเส้นจะมีความยาวเท่ากับ สามสิบเซนติเมตรนะคะ สามสิบเซนติเมตร แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ ตัดออกเป็นสี่เส้น ตัดปลายด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งเราไม่ตัดปลายนะคะ แต่ละเส้นจะมีความยาวเท่ากับ ยี่สิบเซนติเมตรนะคะ สีเขียว ยี่สิบเซนติเมตร สีขาว สามสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะมี เหรียญ วันนี้เราใช้เหรียญสองบาทนะคะ กรรไกรนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ กาวสองหน้าแบบบางนะคะ อันเล็กนะคะ แล้วก็ กรรไกรซิกแซกนะคะ ไว้สำหรับตัดด้านหลัง ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะติดเทปกาวนะคะ กับริบบิ้นสีเขียวนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านงอด้านนี้นะคะ แล้วก็ตัด เทปกาว ติดด้านหลังแบบนี้นะคะ หมดสี่อันด้วยกัน อันนี้เราก็ติดด้านหลังครบแล้วนะคะ สี่อัน เราก็จะ วางเก็บไว้ก่อนนะคะ เราไปทำเส้นสีขาวก่อนนะคะ เส้นสีขาวนะคะ ความยาวเท่ากับ สามสิบเซนติเมตร ตัดปลายสองด้านเรียบร้อยนะคะ ทั้งสองข้างตัดปลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพับริบบิ้นปลายด้านหนึ่งนะคะ พับไปเป็นหนึ่งส่วนสามหรือสิบเซนติเมตรนะคะ หนึ่งส่วนสามของริบบิ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็กดลงไปเลยค่ะ เราจะมาทำฐานสี่กัน หยิบเส้นที่หนึ่งโดยให้ด้านสั้นอยู่ข้างบนด้านยาวอยู่ข้างข้างล่างนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย เส้นที่สอง สวมทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมทับเส้นที่สอง และเส้นที่ สี่นะคะ สอดเข้าไปในบ่วงของเส้นที่หนึ่ง ตามแบบเลยนะคะ แล้วก็หยิบ นะคะ หยิบเส้นที่สามลอดบ่วงเส้นที่สี่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับ แบบนี้นะคะ วางเหรียญตรงกลางเลยค่ะ หยิบเส้นสั้นที่อยู่ด้านล่างพับขึ้นมาข้างบน แล้วก็ซ้ายพับไปทางขวา ข้างบนนะคะ พับลงมาข้างล่าง แล้วก็ทางซ้ายพับไปทางขวาค่ะ ดึงให้กระชับ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับด้าน เราจะทำเส้นสั้นนะคะ พับเส้นสั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการล็อกเหรียญตรงนี้ไม่ให้เหรียญหล่นนะคะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ ตามถนัดเลย ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านค่ะ เราจะทำเส้นที่ชี้ไปข้างบนก่อนนะคะ โดยจับนะคะ ให้ปลายชี้ลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ หงายริบบิ้นขึ้นมา ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องของริบบิ้นนะคะ จากข้างนอกเข้าไปข้างใน แบบนี้นะคะ เรายังไม่ต้องดึงให้ ให้กระชับนะคะ ทำหลวมๆก่อน แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดปลาย เส้นที่สามพับริบบิ้นลงมาแล้วก็หงายขึ้น ใช้ปลายสอดเข้าไปใน ช่องของสี่เหลี่ยม เอ่อ ของริบบิ้นนะคะ เส้นที่สี่ ที่เรายังไม่ดึงริบบิ้นให้ให้กระชับหรือเล็กลงนะคะ เพื่อง่ายในตอนที่เราสอดริบบิ้นขึ้นมา แล้วหยิบปลายนะคะ ปลายเราจะหยิบได้ง่ายขึ้น เมื่อเราทำครบทั้งสี่เส้นแล้ว เราก็ดึงเลยค่ะ ดึงของแต่ละเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ ต่อไปจะทำดอกตูมข้างในเลยคือดอกนี้นะคะ เราจะทำเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือก่อนนะคะ คือเส้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จับใช้นิ้วล็อกเส้นอื่นๆไว้นะคะ จับเส้นที่ชี้ไปข้างบนพับลงมาข้างล่าง ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเส้นที่ ที่ชี้ไปทางซ้ายมือจับให้ชี้มาทางขวามือแบบนี้ แล้วก็หมุนวนไปด้านหลัง หนึ่งรอบ แบบนี้นะคะ ตามแบบเลย ใช้นิ้วกดไว้แล้วจับปลายนะคะ สอดเข้าไปในบ่วงของเส้นที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ตามนี้นะคะ แล้วก็ดึง จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราจับปลายนะคะ ริบบิ้นเส้นที่เราทำอยู่นี้ จับสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ ช่องถัดมา ช่องนี้ ริบบิ้นจะทะลุด้านหลังนะคะ แล้วเราก็ดึง เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ให้ชี้ไปทางขวามือ แล้วก็วนไปด้านหลัง ชี้ไปทางซ้าย แล้วก็วนชี้มาทางขวา ก็จะเป็นบ่วงแบบ เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จับปลายสอดเข้าไป ในช่องในบ่วงนะคะ ตามแบบนะคะ จับปรับแต่งนะคะ แล้วจับปลายสอดเข้าไปในช่องถัดไป อันต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ อันนี้ดอกตูมด้านในสี่ดอกด้วยกัน เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำกลีบใบสีเขียวด้านนอกนะคะ เราก็นำริบบิ้นสีเขียวมานะคะ เราจะนำริบบิ้นสีเขียวนะคะ สอดเข้าไปในช่อง ช่องนี้นะคะ ช่อง ช่องที่ เอ่อ เอ่อ ในช่องของเส้นบนนะคะ นี้เส้นล่างเส้นบนนะคะ สอดเข้าไปใต้เส้นนี้ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็แกะสกอตเทป เอ่อ ไม่ใช่สกอตเทปนะคะ กาวสองหน้าออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆสอดริบบิ้นสีเขียวเข้าไป แบบนี้นะคะ เราติดกาวสองหน้าเพื่อ จะได้ริบบิ้นจะได้ไม่ไม่ไม่หลุดออกมานะคะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันนะคะ อันนี้สี่เส้นเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำกลีบนี้เลย เราจะทำเส้นสีเขียวนะคะ เราจะทำเส้นที่ชี้ไปข้างบนก่อนนะคะ จับริบบิ้นชี้มาทางขวามือ โดยให้ริบบิ้นอยู่ใต้ ใต้ มุมแหลมนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จับริบบิ้นบิดไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องถัดไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ก็จะได้หนึ่งกลีบ กลีบต่อไปก็เหมือนกันนะคะ ทำเส้นนี้นะคะ จับบิด มาทางขวามือ บิดมาข้างหน้านะคะ แล้วก็ให้ริบบิ้นสีเขียว อยู่ด้านหลัง มุมแหลมตรงนี้นะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็หงายขึ้น ใช้ปลายสอดเข้ามาในช่องถัดไป เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ ต่อไปเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็วน อ้อมมานะคะ อันนี้นะคะ เราจะสอดเข้าไปใต้เส้นนี้นะคะ อันนี้สอดยากหน่อยนะคะ ใช้ไม้ช่วยค่ะ นี่ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ได้กลีบใบสีเขียว แล้วก็ดึงปรับแต่งให้สวยงามตามที่เราชอบนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วริบบิ้นสีขาวนะคะ เส้นสีขาวนี้เราจะตัดออกให้หมดเลยนะคะ เส้นสีขาวตัดออกเลยค่ะ ให้เหลือแต่เส้นสีเขียวไว้นะคะ เราจะทำกลีบด้านล่างนะคะ กลีบนี้นะคะ แล้วก็จับเส้นที่อยู่ข้างบนก่อนนะคะ จับบิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในบนเส้นที่เราตัดเส้นสีขาวไปเมื่อกี้นี้นะคะ ตามแบบเลยค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ข้างหลังนะคะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ อันนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ส่วนด้านที่เหลือนะคะ ริบบิ้นสีเขียวที่เหลือนะคะ เราก็จะตัดออกเลยนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานริบบิ้นนะคะ ทำเป็นดอกมะลิสวยๆอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ก็ไปทดลองทำดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ อันนี้เราทำอีกรูปแบบหนึ่งด้านหลังนะคะ ก็จะลองทำดูแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้จะสวยและเรียบร้อยเก๋ไก๋ดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ